รอยบิกินี่หายไปหมดแล้วนี่ผิวก็เนียนเท่ากันทั้งตัวเลยค่ะ เห็นใช่ไหมว่าหมิวว่าชอบไปทะเล แล้วก็คือจะโดนแดดเยอะมาก ผิวก็เลยแบบว่าเริ่มมีแบบไม่เท่ากันแล้วนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาที่ Agaligo clinic นะคะ ที่นี่เขามี super aura ก็คือจะทำให้ผิวเนี่ยสม่ำเสมอกัน แล้วก็ออกแดดก็คือไม่ต้องกลัวแดดเลย ที่นี่เขาบอกว่าเลิศอ่ะเลิศแค่ไหนตามหมิวมาเลยค่ะ ก่อนเลยว่าอันนี้คือครั้งที่หนึ่ง
เดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตนะคะ
ค่ะ อ๋อ คือเราจะมาเป็นเซตใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าแบบฉีดเข็มเดียวแล้วจบ
ใช่ ใช่ เป็นเซตก็คือแต่ว่าหนึ่งจิ้มหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยบางคนเห็นแล้วแบบทำไมมันเยอะใช่
อูเยอะขนาดนี้เดี๋ยว
มันเยอะ
จิ้มจนเส้นพุนหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่านิดเดียวค่ะ เจ็บนิดเดียว
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บเลยนี่ดูดูตาค่ะ ดูตา ไม่เจ็บคือไม่เจ็บค่ะ ถ้าไหนบอกเจ็บคือเจ็บค่ะ เมากับคุณหมอยังไม่จบเลยอะเสร็จแล้วอะ
เร็วมาก
เร็วมาก
เรียบร้อย
ก็คือใช้เวลาเท่านี้เองเหรอคะคุณหมอ
ใช่ไม่มีข้ออ้างแล้วนะว่าไม่มีเวลา
ไม่ถึง ไม่ถึงสิบห้านาที
ไม่มีข้ออ้างแล้วนะว่าไม่มีเวลา
ว่าแบบ
เพราะว่ามันแป๊บเดียว
อุ้ยไม่มีเวลามาเลย ตีแขนหยิกท้องแขนเลยนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปอะมิวจะมารีวิวให้ว่าหลังจากฉีดครั้งแรกไปแล้วเป็นยังไง แล้วก็ฉีดครั้งที่สองต่อเลย วันนี้จะมาฉีดครั้งที่สองจากทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ครั้งนะคะ รู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นค่ะคุณหมอ แล้วก็ตรงรอยที่มันแบบเป็นรอยบิกินี่รอยอะไรเงี้ยเริ่ม blend เข้าหากันแล้ว ตรงนี้คือไม่ถึงสิบห้านาทีจ้ะแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ถ้าอยากสวยเราต้องมีเวลา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครั้งที่สามแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้สัมผัสได้เลยว่าไอ้ตรงที่แบบว่ามันเริ่มไม่เท่ากันอ่ะ ตอนนี้สีผิวเท่ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันครั้งที่สี่แล้วนะคะ จะบอกเลยว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมาก รอยบิกินี่หายไปแล้วค่ะ ตอนนี้ เออ แล้วก็รู้สึกว่าผิวอะใสขึ้น แล้วก็ตอนนี้ตื่นมาก็คือไม่ไม่คันตาไม่คันจมูกแล้วค่ะ มา happy มาก เพราะว่ารู้สึกว่าผิวใสขึ้น เห็นได้เลย คุณดูสิคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมเลยค่ะ ตอนนี้หมิวอยู่ที่ Agaligo นะคะ จะมาทำโปรแกรม Super Aura นะคะ ครั้งนี้น่าจะครั้งที่ห้าแล้วนะ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากเลย คือตอนนี้รอยที่มันเป็นรอยดำจากบิกินี่ของหมิวรอยที่มันไม่สม่ำเสมอกันอะหายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าผิวเราอะขาวขึ้น ดูมันมันดูใสขึ้นอะอืมแล้วก็พวกรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยที่มันเคยมีอะค่ะ มันก็จางลงนะคะ ไม่ค่ะ ชิวๆเหมือนทุกครั้งที่เราเคยทำมา ค่ะวันนี้ขอบคุณ วันนี้นะคะมาทำโปรแกรม Super Aura เป็นครั้งที่หกแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้จริงๆเนี่ยห้าครั้งผ่านไปอ่ะคือสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าผิวมันใสขึ้นมากๆมากๆเลยจริงๆนะคะแล้วก็พวกรอยสิวที่หน้าคือลดลงจางลงจริงๆ แล้วนี่พอไม่ได้ออกแดดไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือเห็นว่าแบบผิวมันคืนตัวเร็วมากจากครั้งที่แล้วที่ไปตากแดดเยอะๆมาอันนี้ผิวคืนตัวเร็วมาก อย่างเหมือนเหมือนครั้งที่ผ่านมาทุกครั้งนะคะก็คือ การใช้เวลาขับรถมาที่นี่นานกว่าในการใช้เวลาฉีดวิตามินเข้าไป เสร็จแล้วค่ะอ่าบอกแล้วว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะแต่งหน้านานกว่าจริง สำหรับครั้งที่เจ็ดนะคะก็จะเห็นได้ว่าผิวหมิวเนี่ยดูสดใสขึ้นมากเลยค่ะรอยบิกินี่หายไปหมดแล้วนี่ผิวก็เนียนเท่ากันทั้งตัวเลยค่ะและสำหรับใครนะคะอยากมีผิวออร่าแบบหมิวนะคะมาได้เลยค่ะที่อะกาลิโกคลินิกนะคะโปรแกรมซูเปอร์ออร่าจะช่วยให้ผิวคุณมีออร่าได้จริงๆค่ะ